ระเบิดรายทางสร้างถนนสู่บ้านสามหลัง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องถนน แต่มันคือการเดิมพันด้วยชีวิต ถนนที่ทอดไปสู่บ้านเพียงสามหลังในชำราก กลับกลายเป็นเส้นทางแห่งความหวาดระแวงเพราะทุกตารางนิ้วเต็มไปด้วยอันตรายจากทุ่นระเบิด เรื่องราวเริ่มต้นจากการปฏิบัติการสร้างถนนความมั่นคงสู่บ้านสามหลังในตอชำราก อเมือง จังหวัดตราด ซึ่งเป็นภารกิจของหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด โดยมีเป้าหมายเพื่อทวงคืน อธิปไตยไทย ที่ถูกรุกล้ำมานานกว่า สี่สิบ ปีแต่สิ่งที่พวกเขาต้องเผชิญหน้าไม่ได้มีแค่การปรับพื้นที่ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเริ่มต้นภารกิจนี้เป็นไปอย่างยากลำบาก และในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระศักดาสุนโทรพระนักเทศน์ชื่อดัง และนายกิติทัศน์ชัยรสตัวแทนภาคประชาชน ผู้นำชุมชนตำบลชำราก ตำบลแหลมกลัด และประชาชน ได้ร่วมแรงร่วมใจกันสนับสนุนทหารช่างโดยนำรถแบ็คโฮเข้ามาช่วยเปิดเส้นทางแม้จะรู้ดีว่าต้องเสี่ยงกับทุ่นระเบิดที่ถูกฝังไว้ตั้งแต่สมัยสงครามเขมรแดงเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน ภาพการทำงานในปัจจุบันยังคงเป็นเช่นเดิมรถแบ็คโฮของทหาร และภาคประชาชน ช่วยกันปรับปรุงถนนเคลียร์หินขนาดใหญ่ออกจากพื้นที่แต่ที่ขาดไม่ได้คือชุดทหารที่ต้องใช้เครื่องสแกนหาวัตถุระเบิดตลอดเวลาและนี่คือจุดที่น่าตกใจ เพราะพวกเขาพบเจอกับวัตถุระเบิดจำนวนมากทั้งลูกกระสุนปืนคอทุ่นระเบิดสังหารบุคคลและหัวจรวด อาร์ พี จี ระเบิดเหล่านี้ถูกเก็บกู้และนำไปรวมไว้ในพื้นที่ที่ทำเครื่องหมายอย่างชัดเจน เพื่อรอการทำลายทิ้งเมื่อการก่อสร้างถนนเสร็จสิ้น นายกิติทัศน์ชัยรสกล่าวถึงความคืบหน้าว่าการทำงานยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง และคาดว่าจะใช้เวลาอีกประมาณ ยี่สิบ วันถนนความยาว สี่ กิโลเมตร จะแล้วเสร็จสมบูรณ์หลังจากนั้นจะมีการนำกากยามะตอยที่ได้รับการสนับสนุนจากทางหลวงชนบทตราดมาเทพื้นผิวถนนเพื่อให้ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แต่สิ่งที่ยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญคือทุ่นระเบิดที่ยังคงถูกค้นพบอยู่เรื่อยๆทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงสุดตลอดเวลา ขณะเดียวกันจิตอาสาจากจังหวัดจันทบุรีได้นำอาหารไปมอบให้กับทหารพรานฐานหนองรีและทหารนาวิกโยธินที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ใกล้เคียงซึ่งทหารพรานฐานหนองรีได้ให้ข้อมูลที่น่าตกใจว่าในช่วงเช้าขณะที่เฮลิคอปเตอร์นำเสบียงอาหารมาส่งยังพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลถึงสองทุ่นโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินบริเวณลานจอดเฮลิคอปเตอร์ ที่น่าหวาดเสียวคือทุ่นระเบิดลูกหนึ่งถูกเหยียบไปแล้วแต่โชคดีที่ไม่ระเบิด ส่วนสถานการณ์บริเวณแนวหน้าที่ห่างจากบ้านสามหลังประมาณ สองร้อย เมตรทหารนาวิกโยธินตราดได้เตรียมกำลังและวางกำลังไว้ทุกจุดตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมพร้อมที่จะเข้ายึดพื้นที่ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาระดับสูง แต่ตรงนี้แหละที่เกิดความกังวลทหารยังคงหวั่นเกรงว่า หากได้รับคำสั่งให้เข้ายึดพื้นที่อาจจะได้รับอันตรายจากทุ่นระเบิดสังหารที่คาดว่าฝ่ายกัมพูชาได้วางไว้เพื่อป้องกันการเข้ายึดครอง นอกจากนี้หน่วยนาวิกโยธินตราดยังมีแผนที่จะเปิดเส้นทางถนนอีกหนึ่งเส้นทางจากยุทธการบ้านชำรากไปยังบ้านสามหลังระยะทางประมาณ แปดถึงสิบ กิโลเมตร เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงให้กับพื้นที่ชายแดนตราด ในอนาคต คำถามที่น่าคิด คุณคิดว่าการสร้างถนนในพื้นที่เสี่ยงภัย เช่นนี้คุ้มค่าหรือไม่ ความเสี่ยงต่อชีวิตของทหารและประชาชนที่ต้องเผชิญหน้ากับทุ่นระเบิดนั้นสูงเกินไปหรือไม่ และมีวิธีอื่นใดบ้างที่จะสามารถทวงคืนอธิปไตย และสร้างความมั่นคงให้กับพื้นที่ชายแดนได้ โดยไม่ต้องเสี่ยงอันตรายถึงชีวิต ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ในช่องคอมเมนต์